Hello guys, welcome back in my channel. สวัสดีครับพบกับผมในเกม No Straight Roads กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูจากการคาดการณ์ของเกมนี้ทำให้ผมรู้สึกว่าใกล้จะถึงจุดจบในไม่ช้านี้นะครับ ก็หวังว่าจะจบไปได้ด้วยดีนะสำหรับโปรเจกต์นี้ แต่อย่างไรก็ตามเรามาเจอกันกับเจ้าเวสกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ด้านหลังของเรา เออใส่ผมหน่อยใส่ผมหน่อยไม่ได้ อ่าเราจะมาเคลียร์ประเด็นครอบครัวของ อ่าซุกกันนะฮะว่า อ่าเอาไงมึงจะเอาไงกันแน่นะฮะ เออ เห็น part หลายๆ part ที่แล้วบอกว่าขอตัดขาดใช่ไหม ซุก อะไร เออมึงบอกว่ามึงตัดขาดกับพี่มึงแล้ว มันไม่ใช่พี่ฉันอีกแล้ว แล้วหมอนั่นก็ไม่เคยมีน้องชายด้วย แหมพูดอะไรอย่างนั้นวะ เออเอาเป็นว่า เราจะไปคุยกับ เจ้าเวสให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไปเลยดีกว่านะครับผมเออให้มันเคลียร์กันไปจะได้จบๆสักทีแม่งไม่อยากไม่อยากแหลงใต้มากกว่านี้อีกแล้วเขิน ไปไปไป เวสมาคุยกันหน่อยสิ
เออ สุกดิสุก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 ฉันเพิ่งแควกเจอสิ่งที่ยังรวยที่สุดมาแล้วนี่
ฉันเอือมกับเกมของนายแล้วเวส นายไม่ฟังเหตุผลอะไรเลย นายทำเหมือนเรายังอยู่ในโรงเรียนมัธยม แถมยัง
เย็นไหวสุกแรกก่อนฉันเจอไอ้นี่
วะ อะไรนะ เครื่องบันทึกเทปอันเก่าของฉันเหรอ นายซ่อมมันเหรอ
เยอะ งั้นฟังนี่ให้ดี
สัญญานะว่าเราจะไม่เล่นกันอย่างนี้อีก อืมโอเค ฉันคือซองกี้ตัวน้อยฮีฮาฮีฮา
จำที่โบราณบันทึกเทปได้ไหม ไม่อยากเชื่อว่ายังใช้งานได้
ฉันคือซองกี้ตัวน้อยฮีฮาฮีฮา
จ้าสุจ้า สุจ้าโทโอ้โอ้ สุกสู้นี่โลกนัดจากนี้
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
นั่นเป็นวันที่ดีเลยใช่ไหมสุกฉันเล่นไอ้นี้ ลอดเวลากับทุกคน
สัญญานะว่าเราจะไม่เล่นกันอย่างนี้อีก อืมโอเค ฉันคือซองกี้ตัวน้อยฮีฮาฮีฮา
ฮีฮาฮีฮา
ฉันบอกให้หยุดไง ไหนนายบอกว่าเครื่องไอเทปโง่ๆนั้นทิ้งไปแล้วไม่ใช่เหรอ ไอ้คนไม่ได้ควะ เห็นไหมล่ะเม เห็นหรือเปล่าว่าฉันต้องจัดการกับอะไร
งั้นปล่อยให้ฉันจัดการกับเขาเอง เอาแบบนั้นไหมล่ะ คุณพี่ใหญ่ ในเวลาแบบนี้ นายกับฉัน rap battle โย่
ฮะ
ฟูโย เฮ้ยสุกอีซ่าคนนี้รู้ถึงการมีอยู่ของฉันนี่ไม่เหมือนกับอีซ่าคนก้อนของสู้นะเรารักสู้สุกเฮ้ยอีซ่าฉันขอรับคำท้าจากสู้งั้นก็ถึงเวลาของ
เอ๊ะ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 ว้าว rap battle
โอ้ย
อ้าวคราวนี้ไม่ได้แย่งซีน ว่ะ
Hey, hey, hey!
โอ้โอ้โอ้เอ้ยเชี่ยไม้ลืมดู
Hey, Mayday! How you doing today?
เอ้ย อันนี้จะมาไม้ไหนฟะ
<laughs> If you want the real deal, don't pick someone who steals. You wanna pick a winner instead. Trust me, I'm the original, exceptional. Ini Ori, not like Zook, he's just copying my moves.
โอ้ย แม่งเร็วมากทำสมาธิไม่ทันเลย
If you like those moves, pick the O G grooves. D K West is your man. Others, they just stand.
มามามา
Hey West, you know Zook still looks up to you.
โอ้ โอ้ ไม่ได้รับแล้ว เว้ย
You're his brother, not from another mother, and you're not a bother.
ไม่ได้รับแล้วไม่ได้รับแล้ว เออ รับ รับไปรับไป
You're a real deal. You got such a big following, and this power is building.
เออ นี่แหละ ดวลแรปของ
It's a threat to the political system of Vinyl City.
แท้ไอ้ ว่า
This is important.
เออ
Your role is true.
อื อ
Rise up to the occasion and be a real inspiration.
รับไปรับไปรับไป
Yes, I've done great things, but I'm not really convinced that Zook really respects what I do.
อุ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ย โอ้โหโอ้โห โอ้โห
Zook's probably out to get me, to diss me, to mock me, to cut me. Zook can't stand watching me succeed.
ตัวเต็ม เต็ม
He wants all the spotlight on him.
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแอะ
Oh, poor Zook.
โอ้โห ยังโดนเยอะอยู่เลย น่าจะได้แรงซีนะ
That's silly, Wes. You know Zook's following your footsteps, every move, every groove.
อ่า เปี้ย
You've been inspiring Zook.
เออ เออ
Our rebellion, Zook's been emulating your success.
เออ เออ
We're trying to bring back rock to the city and fight the E D M empire.
เออ เออ เย่ เออ
Zook's been doing great things. I can see it myself, but you cannot do a history of his mean vibes to me.
เอ้ย เอ้ย
I've been disappointed, down and out.
ไอ้อ่า
My own brother out to get me.
เอ้ย
Zook's been forever not liking me. So how can I forgive?
โอ้ยโอ้ย
How can I move on?
โอ้ย
You've probably never changed anyhow, anyway.
โอ้ยไม่ได้จะตายแล้วไม่ได้จะตายแล้วไม่ได้จะตายแล้ว
Wes, you gotta know, Zook was only doing his thing.
นี่ เปี้ยง
He wasn't doing anything like scheming.
เปี้ยง อี เออ
So don't think badly or let your mind go madly in the wrong direction with too much introspection.
อี นี่ ไง อืม
Instead, reframe your mind, open up your thoughts, widen up your heart.
ไปไปอี เปี้ย
You gotta know your brother looks up to you.
เปี้ย
He only wants the best to learn from the best, the real deal, the role model, the one and only rhyme master, the often imitated, never replicated D K West.
เปี้ย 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 เฮ้ยอีเรียบร้อย เปี้ย
Oh, no, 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 no. Just wait. Are you making this up?
มามามาโอ้
You're just creating stories that tell of my real glory?
โอ้โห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 โอ้
You're making me wonder, are you telling the truth? Well, I want to talk with Zook. I want to ask him things.
โอ้
I'm not really convinced whether that's really how your heart sings.
โอ้ย โอ้ยเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วมาก
Or are you playing me, little brother?
โอ้ยจะตาย แล้วจะตายแล้วจะตาย แล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
You're taunting me. Oh, jangan ketawa. I have the feeling you got things hidden, ulterior motives.
โอ้ย โอ้ยไม่ได้กูจะตายแล้ว
It's got my mind buzzing.
I gotta admit, pride got a hold on me.
เอ้ย
When I outdid you, Wes, college was when I was the best.
อย่าเยอะ อย่าเยอะอย่าเยอะได้โปรด เมเดกู จะตายแล้ว
But you gotta know any human would feel the same.
อี
And like Mayday said, I still look up to you, bro.
อี
You built your career from scratch and made it higher and higher until N S R had to step in and kill that blazing fire.
เปีย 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 เปีย
They knew you were dangerous, high risk, high energy, highly influential.
เปีย เออ
D K West, simply the best from the bottom to the top of the game.
อืม เออ
I created the ruckus, a whole Ride that really built on my pride. I never wanted to influence the politics of the city. I just wanted to make music, rhymes, grooves, yeah, hit it.
เออ
And so I left it all behind. Vinyl City, bye-bye, adios, selamat tinggal.
แม่
But yeah, Zook, I see you. You progressed from the blur, from the clueless of the clueless, to a leader, to a man, to the leader of the rebellion.
อ้อ
And let me say, Ewa, brother, that makes me proud inside. D K West, your brother.
โอ้
West, what you did for the city, even if unintentional, hit all the main points we really hit national.
เอ้ย อ่ะ rap ไป rap ไป อันนี้แรปแข่งกันแล้วฮะ
Was awesome, fully truesome, and despite the powers that be, N S R's monopoly, the crazy grip on the city was shaken to the core.
อือ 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 เอ้ย
The great D K West managed to shake it.
เปรี้ยง เปรี้ยง
The political system, we need to break it.
เปรี้ยง เอาอีก
This is what I'm trying to do now.
เอาอีก อีเอออ่ะจบแล้วเหรอ
Zook, congrats, you the man.
นี่มันจบแล้ว
You can storm the city just like I did before.
มามามา โอ้โหโห
There's no reason it can't be done more.
โอ้ทีมที นี้กลับง่ายเว้ยอะไรเนี่ย
If something's to be done, it can be done, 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 done. But you know, Zook, you told me right in my face.
บ้าไง วะ
You put me in my place. You said I wasn't a brother, and that truly bothered me.
อ่า เฮ้ย ขอฟังทำเมเดด้วยดิ
Ewa, I'm not your bro. Ewa, really, Zook, bro?
บ้าไงเนี่ย มาลงไปเลย
I was dumb, I was stupid, I was foolish, I was blinded.
เปรี้ยง มามามาอี
I'm sorry for saying something so dumb, stupid, foolish.
เออ เออ
I didn't mean to be mean. I mean, you know what I mean.
ไอเ ออ
And despite all our bickering, our fighting, our disagreeing, D K West, you will always be Ewa, my brother, my family, my man.
เออ เออ เอ้ ย
D K West, you will always be my brother, my family, my man,
แม่งเอ้ย อ้าว โอ้จบแล้วเว้ย
Ewa.
ฮ่า สู้หมายความปลื้มนั่นหรอเบา สู้ยังย่อในตัวชาติเหรอ
ใช่ นายรู้ไหมว่าฉันเข้าวงการดนตรีก็เพราะว่านายไงล่ะ
โอ้ ว่างั้นชาญเออว่าปลื้อไหลโบเรา
มาพักรบกันหน่อยไหม
ขอโทษนี้น้องบ่าวฉันก็แค่
อืม ฉันก็ด้วยพี่บ่าว
<coughs> เอาละ ถึงเวลาที่ฉันต้องไปแล้วแล้ว
ฮะ จะไปแล้วเหรอ
ใช่ขณะที่ฉันเดินไปยังวันลาบขอบหวัน
ทำไมไม่มากับเราล่ะ เราจะไปโค่นล้ม เอ็น เอส อาร์ ด้วยกัน
สู้มุ่งหน้าไปและช่วยเหลือวานิวซิตี้ฉันมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องไปทำก่อนไว้ทากันไม้สู้ตัวน้อย
โอ้ โอเค นายยังจำข้อความของฉันที่ตอบกลับไปในครั้งนี้ได้หรือเปล่า
อ๋อแน่นอนแหละนอกจากนี้ตอนนี้ฉันมีบ่าวนุ้ยคอยเตือนฉันทุกวันแล้ว
ฉันคือซองกี้ตัวน้อยฮีฮาฮีฮา
<laughs> สู้ด้วยนะสาวนุ้ยไว้ชานค่อยมาคุยกับสู้อีกครั้งในต่อไปเด้อ เวส เอา
บาย เวส
นั่นเป็นทักษะการ rap ที่ถูกกฎหมายที่เธอควรมีนะเม
ไม่เป็นไรคู่หู โย่
จบแล้วว่ะ เออ คืนดีกันแล้วฮะ โอ้เยี่ยมไปเลย ตามเพจโดนรัวๆเลย โอ้เอ้ย ครูอ่ะ แรงสี่เต็งเลยทุเรศที่สุด โอ้ย มามามาไงก็ได้ผมอ่ะ เออ Lock and Rodeo ว้าว โน้ตบุ๊ก มีอะไรให้อัปเกรดบ้างไหมฮัลโหล อัปเกรดหน่อย อัปเกรดหน่อย เออ ขอเป็นซุปบ้างดิ นี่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  นี่ อ่า อ่า จัดไป เออ ไปละ แล้วไอ้กิกกี้นี่มันใครวะ Transformation ไปเลเวลสองแล้ว นี้ เปิดได้แล้ว วู้โอ้โว้โว้อะไรเนี่ย
หวานี่มันถ้วยรางวัล เอ เอ เอ็ม ของแท้นี่ พวกเขาเคยหมายถึงสิ่งที่ข้าย้อนกลับไปเมื่อปียุค เก้าสิบ ละ
แล้วไม่ดี
รางวัลพิเศษแด่กลุ่มกิจกรรมการเคลื่อนไหว ทำเมนู ดอกป๊อปปี้ สีแดง อันเผ็ดร้อน เจ๋งนี่ น่าเสียดายที่ เอ็น เอส อาร์ หยุดแจกสิ่งพวกนี้ไว้ซะก่อน
คือ เปิดเป็นเลเวลสองเปิดมามีแค่นี้ อะไรวะ บ้าปะเนี่ย <laughs> โอ้ย เพื่ออะไรทำไปเพื่ออะไรทำไปทำเตี่ยอะไร นี่เปิดแค่อีกเขตเดียวเราจะถึง เอ็น เอส อาร์ Tower แล้ววู้ เปิดเลยดีกว่า เออว่าจะไปเปิดใน part หน้าแต่ว่าเปิดใน part นี้ให้มันจบๆไปเลย ไป เปิดเลย เพลง เพลงนี่มันยังไงก็น่าขนลุกอยู่ดีวะ ไปทำการ Play Music เปิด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  นี่
Dream Fever และแล้วเขตสุดท้ายเขต Dream Fever ก็เป็นของเราแล้ว ฉันรอมานานเพื่อให้วันนี้ได้มาถึง ขอขอบคุณพวกนายจากก้นบึ้งของหัวใจของฉัน รู้สึกอิสระดีที่ได้สำรวจเขตใหม่ เนื่องจากสถาปัตยกรรมที่เนี่ยเป็นเพียงแค่ภาพที่ได้เห็นเท่านั้น แต่จงรู้ไว้ว่าการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดยังคงรอพวกเรา เมื่อพวกนายพร้อมแล้วให้มุ่งหน้าไปสู่ เอ็น เอส อาร์ Tower ได้เลย
จ้ะ เออ เจ้าคลิปมันบอกว่าเอ่ เอาขอบคุณเราจากก้นบึ้งของหัวใจเลยฮะเออ ไม่เป็นไร เพื่อนเพื่อนกันช่วยเหลือกันได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยคนนะฮะ เออ เปิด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  เก็บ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 อยากรู้เก็บหมดมันจะเป็นยังไงวะ อือ ไปไป นี้ อันนี้ไม่มีอะไรเลยเหรอ ไม่มีอะไรเลย มามามา ไม่ <laughs> เป็นไรไม่มีอะไรก็ช่างมันเถอะ เขต Dream Fever นะฮะเออ อืมรสนิยมดีนี่และนี่อะไรเนี่ย <laughs> โอ้โห น้ำตกดวงตาน้ำตาที่ไหลนอง
ฉันไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อน แต่ปั๊มน้ำของเมืองนี้ล้วนแล้วแต่ถูกปลอมแปลงให้เป็นงานศิลปะ ดูนี่สิ มันดูเป็นศิลปะนะ คิดว่านะ
จะไปบ่นอะไรมากเหรอวะนี่ต้องให้ซุกมาเป็นคนอ่าวิจารณ์เนี่ย
ลวดลายที่ไม่สมมาตรเป็นส่วนสำคัญของตัวตนของเธอมาโดยตลอด เจ้านี่คงจะใช้ทุนสร้างไม่น้อย แต่อย่างน้อยก็ช่วยเปลี่ยนเส้นทางน้ำออกจากเมืองได้
โอเคตามนั้นแหละ ไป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  โอ้ทางนั้นนี่เองทางเข้าสู่ เฮ้ย อ้าวเซรีน <laughs> เออเครื่องสำอางอะใหญ่เครื่องสำอางเซรีน นี่ก็ได้วะแต่แฟนๆห้าร้อยคนแล้ว อึ๊บเออ ไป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  มีอะไรให้สำรวจเยอะแยะเลย นี่ มินิคอซ่าเพิ่มไปสิเอาอีกเอาอีกอือเป็นแฟนสองร้อยคน ซ่อมแม่งให้หมดเลยนะ ภาพสวยดีนะ ภาพสวยดีครับเจ๊ อือ ไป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  โอ้ยจะหมดแล้วของมันจะหมดแล้ว อันนี้รับได้ปะ ไม่ได้วะ น่าจะเป็นงานศิลปะของเจอีฟนะฮะ นี่อะไรเนี่ย มันคืออะไรวะ
นาฬิกาข้อมือในผลงานศิลปะชิ้นนี้ควรเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นคู่ของผู้คนที่เฝ้าดูเธอ และวิธีที่เธอใส่ใจน้อยลงเกี่ยวกับวิธีที่ผู้คนมองเธอเมื่อเวลาผ่านไป
อืมโอเค อ่ามามามา เคลียร์เก็บของแม่งหมดเลยเก็บให้หมดเก็บให้หมด โอ้อะไรเนี่ยแต่ละอย่าง <laughs> น่ากลัว โอ้มีแล้วเหรอ ไม่อยากดูเลยอ่ะดูหน่อยก็ได้
เนื่องจากวิธีที่เธอรับรู้ถึงตัวเอง อีฟจึงให้ความสำคัญกับวิธีที่โลกรับรู้อยู่เสมอ เอ็น เอส อาร์ ให้โอกาสเธอในการสำรวจสิ่งนั้นร่วมกับแฟนๆของเธอเสมอ
โอเคฮะอืม เยี่ยมยอดไปเลยฮัลโหล มามามาเก็บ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 ให้หมดเลย เก็บแม่งให้หมดเมื่อกี้ลืมได้ไงวะเฮ้ยเฮ้ยโอ้ไปไม่ได้ ต้องลงด้านล่างวะ เออลงไปไงวะ ลงไปอย่างไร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 เอ้ยนั่นเปิดอยู่แล้วเปิดแล้วเปิดแล้วไหนไหนเข้าไปดูเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน <laughs> เออจะไปก็ไม่ได้ไปเว้ยแม่ง นี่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  นี่เปิดรถ อันนี้อะไรเนี่ย ไม่อยากดูแล้วอะ <laughs> เออเรา มาเสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปเก็บของเพิ่มเนี่ย อัปเกรด ซ่อมแซมเสร็จสิ้น เออ โอ้โหโอ้โห ส่วนใหญ่ภาพของอีฟจะเป็นภาพที่มีแต่ดวงตานะเออจ้องมองมาดูตัว จ้องมองมาในดวงตาของฉันสิโอ้ยมันเปลี่ยนสีได้ด้วย <laughs> มันเปลี่ยนสีกันได้ด้วย เท่ เฮียภาพดวงตาจริงว่ะ แล้วข้างบนแม่งเป็นกระจกเงาด้วยนะ เออกระจกสะท้อนนะ น่ากลัวจังเลย ว้าว อันนี้ ลิฟต์ใช่ไหม ลิฟต์ใช่ไหม Special Move Effectiveness โอ้ Effect Special Move Level สองโอเค อันนี้ลิฟต์ ขึ้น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 เฮ้ย โอเค ขึ้นมาแล้ว แล้วไง อะไรเนี่ยอะไรเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หมาย อ๋ออ๋อ อ่ะนี่ไง ตกใจหมดเลยหมายเอ้ยแล้วเมื่อกี้นี่มัน นี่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 เอออ๋อมาดูงาน มาดูงานของอีฟนะฮะ คืออะไรวะ
ฉันให้เท้ากระต่ายอาลูเวียนแก่เธอครั้งหนึ่ง มันเป็นเพียงก่อนการแสดงสดครั้งแรกของเธอ ฉันเดาว่าเธอยังคงโกรธเรื่องนี้อยู่นะ
อืม โกรธแหละ ทำขนาดนี้ อันนี้ เอ่ออาชึบอาชึบเอ้ย <laughs> เอ้ยโดดเอาก็ได้นี่หว่า เอ้ย อ่ะนึกว่าจะทะลุไปโถ่เฮ้ย ไม่เป็นไร นี่ไง นี่ ล็อก track unlock นี่เรียบร้อยแล้ว เปิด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 เออนี่มัน <laughs> ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย ที่ไหนวะ โอ้ โอ้ยจ้องมองมาในดวงตาฉันสิ เท่ๆน่ากลัวว่ะ
ฉันดีใจนะที่อีฟร่วมแสดงความยินดีในการแสดงออกของเธอในตอนนี้ แต่ฉันเดาว่าบางส่วนของเธอยังคงต้องการตอบแทนการจ้องมองที่เธอได้รับในตอนนั้นด้วย ฉันเดาว่านั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเธอถึงสนใจแนวคิดของฉันจริงๆ
อืม เป็นโทเทมรูปดวงตานะฮะเออ น่ากลัวจังเลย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  แล้วเลเวลสองมันไม่มีเหรอ Transformation level สองมันอยู่ไหนวะ เออ อาชีพอาชีพเออเอาไว้หาทีหลังแล้วกันเสียเวลา ก็อยู่นี่นะ ไปเป็นเมเดย์ดีกว่าเออ สนุกไหมครับคุณผู้ชมถ้าหากว่าชอบสามารถกดไลค์กดแชร์และสามารถกด Subscribe ติดตามคลิปใหม่ๆของผมได้นะครับสำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับ part นี้สวัสดีจ้า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับ มิสเตอร์ Duff Gaming ด้วยนะเฟ้ย กดยัง ยังไม่กดเหรอ กดเร็วสิ อยากดูคลิปต่อไปหรือเปล่า ถ้าอยากดูกดติดตามเข้ามาเลยครับ